นี่แกระวังตัวไว้ให้ดีล่ะ พอถึงเวลาเดี๋ยวก็มาร้องไห้ว่าโดนหลอกอีก
พอเถอะพี่บอกแล้วไงว่าเขาดีกับฉันไม่อยากคุยด้วยแหละ
โอโย
เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ยเข้ามาได้ไง รีบออกมาเลยนะไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจ
นี่บ้านฉัน ใครกันแน่ที่ควรแจ้งตำรวจ
จะเป็นบ้านคุณได้ไงบ้านน้องชายผมต่างหาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกัน เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
แล้วคุณล่ะ คุณคือใคร
เธอเป็นพี่สาวของประโยใช่ไหม คนนี้เป็นพี่ชายส่วนฉันเป็นพี่สาวของม่อน พวกเราเป็นคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันกันหรอ
ใช่
น้องสาวฉันยังไม่ได้แต่งงานกับน้องชายคุณเลย เราจะเป็นคนบ้านเดียวกันได้ไง
แต่งสิยังไงสักวันพวกเขาก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว เชิญนั่งก่อนสิ คุณพลอยได้ยินว่าคุณเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยใช่ไหม ตอนเนี้ยพี่ชายคนเนี้ยยังไม่มีงานทำเลยช่วยหางานให้เขาหน่อยได้ไหมล่ะ
นี่แต่ผมบอกไว้ก่อนนะระดับผมอะตำแหน่งธรรมดาธรรมดาผมไม่ทำหรอกไอ้ม่อนน่ะมันเป็นถึงผู้จัดการ ทางงานผมก็ควรได้ตำแหน่งเหมือนมัน หรือไม่ก็ระดับหัวหน้า
ฉันบอกแล้วเหรอ ว่าจะหางานให้อะ ยังมีหน้ามาเลือกตำแหน่งอีก ยายเข้ามาอยู่ในบ้านฉันโดยไม่ได้ขออนุญาต ยังจะให้ฉันหางานให้อีก ได้คืบจะเอาศอก